ไป
ไปกันที่ผู้กองธรรมนัสของกระผมดีกว่า
ใช่ค่ะ ผู้กองธรรมนัสของคุณดนัยนะคะ ย้ำนะ
ของหมาแก่นี่แหละ หมาแก่นี่โคตรรักเลย
อ่ะ จัดไป
เอากันอย่างนี้พาดหัวข่าวก่อนเลยนะ
ได้ค่ะ
จบข่าว ธรรมนัสจำนน แกล้งตาย
อ้าวเหรอ เพิ่งมาบอกตอนนี้เหรอว่าแกล้งตายเป็น อืม
แต่จะแกล้งตายทันเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
ดังนั้นลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่สิบสี่
วันวาเลนไทน์นี่
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
อืม
ย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่สิบสี่
ค่ะ
วันนั้นมีข่าวว่าจะมีการคุยกันระหว่างภูมิใจไทยกับกล้าธรรม แต่สุดท้ายก็ไม่มีการคุยกัน
แต่ เพราะอะไรคะ
เพราะกล้าธรรมไม่ไปพบภูมิใจไทยที่พรรคภูมิใจไทย
โอเค ตกขบวนแล้วหนึ่งตอนนั้น
คำอธิบายก็คือจุดจุดจุด
อื่นๆอีกมากมาย
ไม่อยากย้อน ขยับมาวันอาทิตย์ที่สิบห้า วันนั้นก็เกิดข่าว ก็มีข่าวว่า ภูมิใจไทยกับกล้าธรรมเขาจะนัดกันอีกทีวันจันทร์ที่สิบหกก็คือเมื่อวาน
เป็นไง
ท่ามกลางข่าวลือ ภูมิใจไทยจะตั้งเงื่อนไขแบบที่กล้าธรรมรับไม่ได้เพื่อหาหาเหตุไม่เอากล้าธรรม
ไม่เอา จะถีบกล้าทำไม่เข้าร่วมไม่เข้าร่วมรัฐบาลแหละพูดง่ายๆ
ก็ตั้งเงื่อนไขแบบไม่คิดว่าผู้กองจะยอมกลืนเลือดรับไง
เออ แต่ก็ไม่ได้เจอกันนะใช่ไหมอืม
ไม่ได้เจอไง
อืม
ข่าวที่กระเพื่อมทั้งวันอาทิตย์ เขาบอกว่าจะนัดเจอกันอีกทีวันจันทร์ที่สิบหกไง
จันทร์ ใช่ อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ อืม
ดังนั้น เมื่อขยับมาวันจันทร์ที่สิบหกก็คือเมื่อวาน
ค่ะ
สปอตไลท์ทางการเมืองจึงส่องไปที่พรรคกล้าธรรมส่องไปที่พรรคภูมิใจไทยส่องไปที่กระทรวงเกษตร
โอ้
และแอบไปส่องแถวๆภูแมนแอบไปส่องแถวๆวอลลุ่ม แถวพระรามเก้า
กะตีอบล้อมหมดอะที่ไหนที่มีความน่าจะไปน่าจะเป็น
อบล้อมไว้ทุกด้าน
อืม
อยากจะรู้ว่าสองผู้ยิ่งใหญ่เนวินธรรมนัส
จะได้เจอกันจริงๆไหม
จะได้เจอกันหรือไม่จะได้ปิดดีลกันอย่างไร
อืม อืม
ก็ ก็ก็ก็ ก็ ระดับผู้สร้างตำนาน Godfather Godfather ด้วยกันทั้งคู่เลยนะ
Godfather Godfather อ่ะใช่ ต้องถือว่าแบบ
อยากรู้ว่าใครจะเขี้ยวจะยาวกว่าใคร
เออ วัดกันตรงนี้แหละ
ขณะเดียวกันก็มีการปล่อยข่าวผ่านสื่อต่างๆมากมายแก่กองทีเดียวฝั่งหนึ่งก็ปล่อยข่าว
อืม อืม
จะให้จะไม่ให้อะไรพรรคกล้าธรรมอีกฝั่งหนึ่งก็ปล่อยข่าว
อืม
ผู้กองกำลังตัดสินใจ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้แน่ก็รับกันไปรับกันมา
เออ ต่างคนต่างมีมีมีขบวนการปล่อยข่าว อืม
ขยับมาเมื่อวาน
ค่ะ วันที่สิบหกที่เขาบอกเขาจะนัดเจอกันอ่ะ
ขยับมาเมื่อวาน
อืม
นั่นแหละ
เป็นไงคะ
ตอนเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงเช้า
สิบห้าสิบ อืม
สิบนาฬิกาห้าสิบนาที
ใช่ค่ะ
ชัยชนกชิดชอบเลขาพรรค
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยหนีไม่ออก
ใช่ค่ะ
ตกอยู่ในวงล้อมของนักข่าวเอาไมค์จ่อปาก
อืม อืม ต้องพูดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
นักข่าวก็ยิงคำถาม เรื่องพรรคกล้าธรรม จะเอาไม่เอาพรรคกล้าธรรม
อยู่ในสมการไหมอืม
จะคุยไม่คุยกับพรรคกล้าธรรม คุยกันหรือยัง นัดคุยกันเมื่อไหร่
อืม
อะไรประมาณนั้น วันจันทร์ระดับ เลขาพรรคคุยกันวันอังคารระดับ เจ้าของพรรคจะคุยกันอย่างนั้นใช่หรือไม่อะไรประมาณนั้น
อ่าเขาถามทุกอย่าง อืม
ก็ฟังคำถามคำตอบ เมื่อวานสักนิดหนึ่งคุณชัยชนกตอบอย่างไรเริ่มจากท่อนที่หนึ่ง
ตอบยังไง อ่ะลองฟังกันดีๆ เชิญค่ะ
เรื่อง ความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับมีการปล่อยข่าวว่าจะไม่มีการคุยกับตัวกล้าธรรมแล้วหรือการให้พรรคกล้าธรรมเป็นฝ่ายค้านนะครับความชัดเจนเนี่ย
ใครปล่อยนะครับ
มีสื่อในโซเชียลปล่อยข่าวหลายสัปดาห์
เราแสดงเจตจำนงชัดเจนไปตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าเรามีเจตนาที่จะพูดคุยกับทุกพรรคนะครับ ตามลำดับแล้วก็แล้วแต่ ใครที่แสดงเจตจำนงอยากจะเข้ามาพบปะพูดคุย อย่างที่เราได้กระทำมาในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็ยังคงเดิมครับ แค่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการประสานงานมาจากทางพรรคกล้าธรรมครับ
เห็นเห็นว่ามีชื่อคุณเนวินจะไปคุยกับทางกล้าธรรมนี่ ได้จะมีการพูดคุยไหมครับ
อย่างที่บอกครับยังไม่มีการประสานมาจากทางพรรคกล้าธรรมอันนี้ไม่ใช่ ว่า ชื่อคุณเนวินเกี่ยวอะไรครับตอนนี้ เราเราท่านท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศนะครับ ไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรามีเจตนาที่จะพูดคุยกับทุกๆพรรคก่อน อ่าแล้วก็ยังไงก็ตามทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องรอในเรื่องของการ ยืนยันผลการเลือกตั้งจากทางกกตด้วยนะครับแต่เบื้องต้นตอนนี้ที่ได้มีเข้ามาพบเข้ามาคุยก็อย่างที่ท่านได้เห็นพวกเราแถลงครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยแล้วก็บรรดาพรรคเล็กแล้วที่เหลือเนี่ยยังไม่มีใครประสานงานมา
แสดงว่าข่าวที่บอกว่าจะดึงประชาธิปัตย์มาแทนพรรคกล้าธรรมเนี่ยไม่เป็นความจริงต้องไหม
ยังไม่มีการประสานมาโดยพรรคประชาธิปัตย์
เห็นว่าให้มีการจบดีลภายในสัปดาห์นี้แต่ละพรรคการเมืองจริงไหมคะ เราได้ตั้งเกณฑ์ว่าต้องจบภายในสัปดาห์นี้ไหมคะ
สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องรอผลการเลือกตั้งครับผมว่าโจทย์เนี่ยคือต้องตั้งให้เร็วที่สุดอยู่แล้วโดยสถานการณ์บ้านเมืองแต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีใครที่จะแสดงเจตจำนงหรือตัดสินใจได้รวดเร็วแค่ไหน วันนี้อย่างที่บอกครับยืนยันเหมือนเดิมเบื้องต้นเท่าที่ท่านได้เห็นคือทุกพรรคที่ได้ประสานมา
ท่านท่านเลขาครับ กระทรวงเกษตรต้องต้องอยู่กับพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าครับเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจ
อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอสรุปผลของกกต.ดูสมการแล้วก็มีการเจรจาพูดคุยฟังข้อเสนอของทุกพรรคก่อนที่จะมีการตัดสินใจครับ
ชัยชนกชิดชอบเก่งขึ้นเยอะนะ
ใช่ รอ รอผลก่อน
ค่อนข้างจะรัดกุมการ์ดก็ค่อนข้างจะสูงเรื่องของเรื่อง
ค่ะ
นักข่าวก็เริ่มจากคำถามมีการปล่อยข่าวว่า
อืม
ภูมิใจไทยจะถีบกล้าธรรมไปเป็นฝ่ายค้าน
โอ้โฮ
จริงหรือไม่
อืม
คำตอบแรกใครปล่อย
เออ เห็นไหม ย้อนถามนี่แสดงว่ากราดสูง
ทักษะสูงขึ้น
อืม สูงขึ้นจริงๆอืม
ทักษะสูงขึ้น
ค่ะ
เขี้ยวขึ้น ประโยคต่อไปจากปากของคุณชัยชนกก็คือ ภูมิใจไทยก็แสดงเจตจำนงออกไปแล้วจะคุยกับทุกพรรค
เจตจำนง ตั้งแต่ต้น
ตามลำดับ เริ่มคุยจากพรรคที่ใหญ่ที่สุดก่อนไล่ไปหาพรรคที่เล็ก ประมาณนั้น
อืม ใช่ค่ะ
แปลไทยเป็นไทยก็คือเริ่มคุยกับเพื่อไทย แล้วก็คุยกับกล้าธรรมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายตามลำดับ
ตามลำดับ ใช่ค่ะ
แต่
ใครจะเข้ามา
แต่
อืม
ใครมีเจตเจตจำนงที่อยากจะมาร่วมรัฐบาลกับเราก็เข้ามาคุยแปลไทยเป็นไทยก็คือ
จำนงจะ เข้ามาได้เลย ไม่ต้องมีคิว
กูไม่เชิญ
อืม แต่ต้องมาเอง
กูบอกแล้วกูจะคุยกับทุกพรรค
ตามลำดับ
คุยตามลำดับไหล
อืม
คุยตามลำดับไหล
อืม
ใครตัวใหญ่ที่สุดก็เดินเข้ามาคุยเป็นคิวแรกๆเดินเข้ามาคุยก่อน แต่ภูมิใจไทยจะเดินเข้าไปคุยกับใครจะไม่เดินเข้าไปคุยกับใครมีแต่ใครจะต้องเดินเข้ามาคุยกับภูมิใจไทย
พรรคเล็กไงดาหน้าเข้ามาคุยเลย อืม
ประมาณนั้น
เพราะรอคิวไม่ไหวหรอกอืม
และประเด็นที่เป็นไฮไลท์ก็คือกล้าธรรม
ค่ะ
คุณชัยชนกบอกว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการประสานมาจากทางพรรคกล้าธรรม
อืม
ฟังให้ดีนะ
ยังไม่มีการประสานนะ
อืมฟังให้ดีนะ
อืม
นักข่าว ก็ ซักต่อพยายามที่จะมัดให้มันชัดเจนขึ้นนะมัดอย่างไร
อ่ะ ไปฟังตอนหนึ่งแล้วกันนะคะ เชิญค่ะ
เราไม่ได้เชิญใครเลยนะครับเราประกาศออกไปโดยรวมทั้งหมด ว่าเราพร้อมที่จะพูดคุยกับทุกคนที่มีเจตนาอยากจะเข้าร่วมรัฐบาล แล้วก็มีแค่พรรคที่ท่านได้เห็นเราแถลงติดต่อมาตอนนี้ยังไม่มีพรรคอื่นประสาน
เอา แม้แต่ว่าเพื่อไทยเขาขอมาเองครับไม่ใช่นี้ขอไปก่อน
เป็นการประสานงานมา
ขอเพื่อไทยก่อน
ครับ
มีข่าวว่าตอนนี้เหมือนเอ่อแบ่งโควต้าให้กับพรรคเพื่อไทยไปแล้วค่ะอย่างเช่นกระทรวงเกษตรกระทรวงแรงงานกระทรวงอว
ยังครับ
ข้อเท็จจริงยังไงคะ
จนกว่าจะมีการพูดคุยจนครบจนกว่าจะมีการยืนยันผลการเลือกตั้งยังไม่มีการสรุปอะไรทั้งนั้นครับ
แสดงว่าพรรคภูมิใจไทยจะยังไม่คุยกับกล้าธรรมจนกว่ากล้าธรรมจะติดต่อเข้ามาถูกต้องไหมคะ
เหมือนทุกๆพรรค
ยืนยันอีกครั้งยังไม่ได้ตัดกล้าธรรม
ใช่ แต่ยังไม่กล้าทำก็ยังไม่ได้ประสานมาด้วย อ่า
ไม่ประสานไป
อืม ไม่ประสานไป
ใครอยากร่วมประสานมา
ใช่ แล้วตอนนี้กล้าทำยังไม่ประสานมา อ่า บอกแค่นี้
น่าสนใจนะ
ค่ะ
นักข่าวก็จี้ถามเรื่องพรรคเพื่อไทย
อืม
ใครเริ่มก่อน คุณชัยชนกก็ตอบเหมือนเดิม
สั้นๆ เป็นการประสานมา
สั้นๆเพื่อไทยประสานมา
ใช่
เราก็รับคุย
อืม
แล้วก็ happy ending
ก็จบกันได้
แล้วก็จบกันได้
เผอิญคุยแล้วมันจบเร็ว
เมื่อถามถึงเรื่องการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรี ชัยชนกบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
รอให้ยืนยันผลการเลือกตั้งก่อน อันนี้ก็ต้องตอบแบบนี้แหละตามสูตรตอบอย่างอื่นไม่ได้ ต่อให้จัดสรรแล้วก็ตอบว่าจัดสรรไม่ได้ <laughs>
ประเด็นที่หนึ่งใครอยากร่วมรัฐบาล
เข้ามา
มาคุย
เสนอตัวเข้ามา
แต่เราจะไม่ไปคุย
เออ
ประเด็นที่สอง กล้าธรรมยังไม่ประสานขอเข้ามาคุยจบกันแค่นี้นะ
อืม
ซักกันต่อวันจันทร์ที่สิบหกจะมีการคุยกันระหว่างสองพรรคไหมแกก็ไม่เคลียร์ให้ชัด
อืม
ถามต่อระหว่างตัวจริงจริงของทั้งสองพรรคเนวินกับธรรมนัสจะคุยกันในวันอังคาร
จะได้เจอไหม อืม
เพราะจะมีการประชุมครม.ก็น่าจะเจอกันสามเศร้าระหว่างเนวินอนุทินและธรรมนัส
อืม
ปรากฏว่าเมื่อเอ่ยชื่อเนวินลูกชายเนวินบอกว่าเนวินเกี่ยวอะไรด้วย
เออ
พอละจบนั่นก็คือ สิบนาฬิกาสิบนาฬิกาห้าสิบนาทีก็คือเกือบเกือบสิบเอ็ดโมง
สิบห้าสิบ ใช่ค่ะ
เกือบเกือบหลัง
โดยเลขาพรรคนะอืม
หลังจากนั้นหลังจากนั้นบ่ายสองหลังจากนั้นบ่ายสอง
ไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
นักข่าวสารพัดสำนักก็พยายามพยายามที่จะต่อสายไปที่ผู้กองธรรมนัสไม่รับสายไม่พูดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกสำนักข่าวก็มุ่งหน้าไปหาไผ่เล็กเลขาพรรคแทน
หวังว่าจะได้ข้อมูลเหมือนเสมือนเป็นตัวแทนร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย
ปรากฏว่าปรากฏว่าไผ่เล็กเลขาพรรคกล้าธรรมยอมให้สัมภาษณ์คุณบุษยาอุ้ยเจริญสำนักข่าวไทย
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์อย่างไรเมื่อวานนะเมื่อวาน
เมื่อวานนี้
บ่ายสองนะบ่ายสอง
ค่ะ
ไผ่ให้สัมภาษณ์อย่างไรเรื่องท่าทีทางการเมืองจะแกล้งตายจะยอมตายหรือจะไปอย่างไรต่อไปฟังเสียง
เออหรือมีธงอะไรชัดเจนอารมณ์ฟังกันดีๆแล้วกันนะคะเชิญค่ะ
ต่อสายไปหาท่านเลขาของพรรคภูมิใจไทยแล้วครับ แล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับ เพราะว่าทางพรรคกล้าธรรมก็อยากให้ประเทศชาติเนี่ยเดินหน้าต่ออย่างเต็มที่นะครับ เพราะวันนี้เรารู้ว่ามีปัญหามากมายในประเทศนะครับ แล้วก็ไม่มีการต่อรองอะไรครับครับผม
ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ที่มีพูดเรื่องกระทรวงเกษตรอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยลงลึกในรายละเอียดหรือยังคะ
อันอันนี้ผมขอให้เป็นท่านร้อยเอกธรรมนัสเป็นคนพูดดีกว่านะครับผมผมผมทำในแนวทางของพรรคครับ แล้วผมก็เชื่อว่าพรุ่งนี้มีการประชุมครม.ก็ท่านร้อยเอกธรรมนัสเขาคงได้พูดจาพูดมีเวลาพูดคุยกับท่านนายกแล้วครับ
หลายพรรครวมกันด้วยอะค่ะอันนี้เราสามารถทำงานร่วมกันได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มต้นเลยครับมันบันไดก้าวแรกเฉยๆครับเดี๋ยวขอให้มีอะไรไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบอีกทีครับ
ค่ะแต่อันนี้คือแปลว่าเราอะเอ่อพร้อมที่จะสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกต่อถูกไหมคะเบื้องต้นที่เราคุยกันนะคะ
ครับ ก็เราก็ไม่มีเราก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นข้อต่อรองอะไรนี้ครับ
สรุป
ไม่มีอะไรเป็นข้อต่อรอง
สรุป วันนี้ผมได้ต่อสายไปหาเลขาพรรคภูมิใจไทยแล้วครับก็คือชัยชนกชิดชอบ
อืม ชัยชนกชิดชอบ
ก็ได้พูดคุยกันแล้วครับ
อืม
ไม่มีข้อต่อรองใดๆครับ
อ๋อไป inform เขาไงว่ากล้าทำไม่มีข้อต่อรองใดๆนะ
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้มันมีเงื่อนไขใส่กัน
<laughs> แต่ก่อนหน้านี้มีเหรอ เออ
กล้าธรรมก็บอกว่าครั้งแรกนะผู้กองธรรมนัสเสียงแข็ง ธรรมผู้กองธรรมนัสบอกว่ากล้าธรรมต้องได้กระทรวงเดิม
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียไม่ได้เลยก็คือกระทรวงเกษตร
อืม
ขณะที่ภูมิใจไทยเขาก็ปล่อยข่าว เขาจะ เขาจะเอาเกษตร
จะเอาเกษตรมาดูเองมาดูควบกับกระทรวงพาณิชย์
เขาจะไม่ให้ผู้กองธรรมนัสดูกระทรวงเกษตร
อืม ใช่ จะมาดูเองอ่ะ อย่างน้อยได้บริหารจัดการได้พร้อมกับกระทรวงพาณิชย์
มีคำอธิบายมากมายเพื่อความเป็นเอกภาพเพื่ออะไรต่อมีอะไรก็ว่ากันไป
อืม เออกู้วิกฤตเศรษฐกิจไง อืม
ก็ในทางการเมืองก็
ฟังดูดี
ก็ก็ทุกถ้อยคำออกจากปากนักการเมืองก็หล่อๆสวยๆทั้งนั้น
ฟังดูดีและมีเหตุผล
มีเหตุผล
มาก
มาก
<laughs>
ผู้กองก็มีเหตุผลภูมิใจไทยก็มีเหตุผล
อ่ะเหรอ อ่ะเหรอ แล้วฟังใครเนี่ย อ่ะ
ก็ไปไปมาๆนะ ระหว่างที่ ผลิตเงื่อนไขแล้วก็ สาดใส่กันผ่านสื่อปล่อยข่าวผ่านสื่อใส่กันสั้นๆหวั่นไหว ทางฝั่งภูมิใจไทยก็เริ่มที่จะต่อรองก็เริ่มที่จะนวดเข้าไปเรื่อยๆ ภูมิใจไทยก็ล็อก
พักเล็ก
เจ็ดสิบกว่าเสียงของพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบวกเจ็ดสิบสี่
อ่า ประกาศเลย ใช่ค่ะ
มันเกินครึ่งอยู่แล้ว
เกิน
สบายสบาย
อืม
ขณะเดียวกันภูมิใจไทยก็ไปมัดพรรคเล็กๆได้มาอีกยี่สิบเสียงเป็นอย่างน้อย
อืม
โอ้โหมันจะทะลุสามร้อยไม่เอากล้าธรรมก็ยังอยู่ได้
ใช่
ไปล็อกเพื่อไทยไปมัดพรรคเล็กรวมเสียงได้เกือบสามร้อย
อืม
ผู้กองธรรมนัสเกิดอาการแน่นิ่ง
อืม ไม่คิดว่าจะเจอไม้นี้ไง
ที่จริงนะที่จริงนะสองวันก่อนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ทราบนะ
อืม
ผู้กองยังมีอาการแข็งขืน
อืม ยังมั่นใจ
จึงเป็นที่มาของพาดหัวข่าวของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เมื่อวาน
อืม
จำได้ใช่ไหมครับเราพาดหัวข่าวตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะ อืม แกล้งตายไหม อืม
มันมีแค่สองทางเลือกสำหรับกล้าธรรมหนึ่ง จะแกล้งตายทางการเมือง ยอมเข้าร่วมรัฐบาลอะไรก็ได้อะไรก็เอา
ให้อะไรก็รับ ไม่ต่อรอง
หรือจะยอมตาย กูเป็นฝ่ายค้านก็ได้
อืม
มันก็มีแค่สองทางเลือกเท่านั้น ใครเป็นคุณเนวินใครเป็นคุณอนุทินในทีนี้ก็ถอยให้ไม่ได้
ใช่
ถูกไหม
มาถึงจุดนี้แล้วไม่ได้หรอก
มีมีตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเสียง
จะยอมคนอื่นมาขี่คอได้ไง
มันต้องสะกดวิญญาณผู้กองให้อยู่ตั้งแต่ต้นมือพูดกันง่ายๆใช่ไหมครับ
อืม ไม่งั้นจะอยู่กันลำบาก อืม
ในที่สุด ในที่สุดมันก็จบข่าวเมื่อวาน ไผ่ให้สัมภาษณ์ ให้สัมภาษณ์อย่างนี้ไปบอกกับชัยชนกอย่างนี้
เลขาพรรค
มันเท่ากับโยนผ้า
ยอมแล้ว
จำนนยอมแล้ว
ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อต่อรอง
ขอแกล้งตายขอแกล้งตาย
อืม ให้อะไรก็เอา
และ และและ ขยับไปอีกทีตอนบ่ายสาม
ค่ะ
ผู้กองธรรมนัสก็หนีไม่ออกยอมยืนให้สัมภาษณ์ที่กระทรวงเกษตร
โห หรือตั้งใจเข้ามาเนี่ยอืม
ทุกคำจากปากผู้กองธรรมนัสเมื่อวานตอนบ่ายสามมันยิ่งตอกย้ำชัดเจนว่า
ยอม
จบข่าวธรรมนัสจำนนแกล้งตาย
ยอม ยอมยอมทุกอย่าง
อ่ะไปฟังผู้กองธรรมนัส
อ่ะไปฟังดีๆนะมะคานสื่อก็รออยู่อ่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ฟังผมชัดๆนะครับว่าการเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับคุณจะไปยึดกระทรวงนั้นกระทรวงนี้มันไม่ใช่นะจะไปผูกขาดกระทรวงนั้นกระทรวงนี้มันไม่ใช่นะ อันนั้น การจัดสรรหรือการเจรจากันมันอยู่ที่พรรคแกนนำนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดเวลามันไม่ใช่นะเป็นการผิดมารยาทมากนะนะครับดังนั้นเราต้องฟังดังนั้นการเจรจากันพูดจากันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ผมไม่เคยไปออกหน้าไปสู่ขอหรือใครนะส่วนใหญ่ก็จะให้หัวหน้าพรรคเลขาพรรคเป็นคนทำ นะครับทุกครั้งนะครับ
ครั้งนี้ทางภูมิใจไทยบอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากพรรคกล้าธรรมเลยค่ะกล้าธรรมจะติดต่อไปเองก่อนไหมคะหรือว่าจะรอทางนู้น
คือคือผมเนี่ยได้คุยกับหัวหน้าพรรคแล้วว่าต้องดูความชัดเจนของการเลือกตั้งว่าเป็นยังไงนะครับดังนั้นการที่เราออกหน้าออกตัว ก่อนก็ดู ดูดูกระไรอยู่นะครับเพราะว่า ก็อย่างที่ทราบว่าในการจัดตั้งรัฐบาลคราวที่แล้วก็ก็อย่างที่เห็นว่าเป็นการจับมือระหว่างพรรคกล้าธรรมกับพรรคภูมิใจไทย โดยมารยาทเราก็คงจะต้องอยู่นิ่งๆให้พรรคภูมิใจไทย ในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับดำเนินการไปก่อนนะครับอันนี้เป็นมารยาททางการเมืองนะครับ
อืมมารยาท
ฟังเมื่อวานแล้วก็ย้อนกลับไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของผู้กองเมื่อวันที่สิบสองกุมภา
รู้จักไหม คนละบท
มันคนละคีย์นะ
เออมันก็คนละวันกันน่ะ
ยังจำได้ใช่ไหมครับยังจำได้ใช่ไหมครับว่าสิบสองกุมภา
มันคนละวันไงคนละโหมด อืม
ผู้กองบอกว่า การเมืองของผม เดินแบบสเต็ปไม่ธรรมดาก็แล้วกัน
เออ
ไอ้สมการที่ว่าชัวร์ชัวร์ใครผูกกับใครใครจะอยู่กับใครใครจะไม่อยู่กับใครมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก
อาจจะไม่ชัวร์ละ เออวันนั้นวันนั้นยัง
ย้ำอีกครั้ง
ดูเป็นต่อ
การเมืองของผมเดินสเต็ปไม่ธรรมดานะครับแน่
อืมเนาะสเต็ปพิเศษ
ขยับมาอีกทีเมื่อวานวันจันทร์ที่สิบหก
สิโรราบอืม
กุมภาพันธ์ สี่วันผ่านไปคีย์เสียงเปลี่ยนเลย
สิโรราบ
ฟังผมชัดๆนะ
เออ
อ้าวถ้าเอาให้ชัดอีก ถ้าเอาให้ชัดอีกไปฟังคลิปที่สองไปฟังคลิปที่สองเชิญ
จะชัดกว่านี้ใช่ไหม อ่ะ งั้นฟังให้ชัดๆกันไปเลยเชิญค่ะ
คือคือมารยาททางการเมืองเราต้องฟังพรรคหลักเขาก่อนนะครับเราอย่าไปเพิ่งแสดงตน โอ้อยากจะเป็นหรือไม่อยากจะเป็นหรือต่อต้านไม่ใช่สไตล์ผมนะครับ สไตล์ผมยังอยู่เหมือนเดิมคือไม่เคยคิดจะทำใครก่อน นะครับยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับเราก็ยังไม่มีข้อบาดหมางใจอะไรกันส่วนในการเลือกตั้งที่ผ่านมามันเป็นเรื่องปกติไม่งั้นเราก็หัวกันประมูลหัวการเลือกตั้งสิครับถูกต้องไหมครับ ถ้าเราไปเลี่ยงอย่างโน้นอย่างนี้นะครับสสนี่เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษนะ นักการเมืองเนี่ยครับเมื่อเขาลงสู่สนามแล้วเขาไม่ฟังใครหรอก แม้ก็กระทั่งลูกพรรคในพรรคกล้าธรรมก็ยังไม่ฟังผมไม่ฟังอาจารย์แหม่มเลยนะครับ
จากเมื่อวาน เดิม เสียงดังฟังชัด กล้าธรรมต้องได้กระทรวงเดิมเกษตรศึกษาท่องเที่ยว พัฒนาสังคม
ค่ะสี่กระทรวงเดิม
มาเมื่อวานมาเมื่อวานสิบหก กุมภา
อืมมารยาททางการเมืองก็เข้า
ต้องฟัง
อืม พรรคแกนนำก่อนนี่ไงเขาเป็นมารยาททางการเมืองไง
พรรคแกนนำก่อน อืมมารยาทมาทันที
มารยาทการเมืองก็เข้าเลยอืม
มารยาทมันมาจังหวะนี้มันน่าคิดนะ
ใช่ใช่มา คู่มือนี้มาทันทีเลยโผล่แวบเลยเหตุผลเหมาะเลยอืม
อ่ะอ่ะไปฟังคลิปที่สามเอากันให้อิ่มกันไปเลยครับเชิญ
เชิญค่ะ
ยังไม่ได้พูดคุยกับคุณเนวินเลยใช่ไหมคะ
ก็ผมผมก็บอกแล้วไปเกี่ยวอะไรกับท่านเนวินเขาครับพยายามอย่าดึงท่านออกมานะครับท่านก็อยู่ของท่าน
มันมี
นะครับ เหมือนผมเนี่ยผมไม่ใช่เป็นหัวหน้าพรรคผมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
เราก็ต้องให้เลขาพรรคคุณไผ่ลิกหัวหน้าพรรคคุณนฤมลเขาเดินเกม
อืมค่ะ
เราไปออกนอกหน้าไม่ใช่นะไม่ใช่หน้าที่ตัวเองนะแต่ถ้าเราจะคุยหลังไมค์ก็อีกเรื่องหนึ่งถูกต้องไหมครับ เราอย่าไปดึงคนบุคคลน้องกลุ่มนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันจะผิดรัฐธรรมนูญ
อืม
วันนี้ดูพี่นัทแบบ
อืม
ใจเย็นสุขุม
ไม่ไม่ไม่ใช่นะผมเป็นอย่างนี้
แบบ ไม่ได้รีบร้อนเหมือนแบบหลายพรรคที่ที่แบบว่าเออจะไม่กลัวจะได้เป็นฝ่ายค้านรีบไปแสดงตัว
รีบไปแสดงตัวแล้ว
มันก็การเมืองผมก็เห็นอะไรมาเยอะตามผมเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นอย่างนี้แหละครับพรรคพวกนี้
ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
เมื่อวานนะเขาลือกันทั้งวันนะ
ว่า
เขาลือกันว่า ภูมิใจไทยเขาจะล้มเดี่ยวเขาไม่คุยแล้ว
อืม คือไม่เอากล้าทำมาพูดง่ายๆอืมเขาประกาศเขามีเหตุผลละ
เขาจะไม่เอากล้าธรรมแล้ว เสียงเขามันจะทะลุสามร้อยไปแล้ว
เยอะแล้วพอแล้วพอละ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
การจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีมันก็ยาก
อืมถ้าเพิ่มมาอีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหมันจะยากขึ้นไงห้าสิบกว่าเสียงนี่ก็ยากอีก
มันมีสองโจทย์นะ
อืม
โจทย์ที่หนึ่งคุณต้องการสามตำแหน่งออกจาก ตัวเลขที่จะใช้ในการคำนวณตามสัดส่วน
โควต้า เท่ากับเหลือสามสิบสามเก้าอี้แล้วกันจากสามสิบหกลบสาม
ต้องการสามออกก็คือคุณสุปจีคุณเอกนิติคุณเสียศักดิ์การออก
เหลือสามแน่สามสิบสาม อืม
การออกจากสูตรในการคำนวณจัดสรรโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรี
อืม ใช่เอา คิดจากสามสิบสามแล้วกันเออไม่ต้องคิดจากสามหก
ดังนั้นไอ้ฐานคิดมันก็เล็กลงใช่ไหม
หายไปสามเก้าอี้ก็เล็กสิ
ขณะเดียวกัน บ้านใหญ่ ในภูมิใจไทยวันนี้ก็เยอะมาก
เขาต้องเคลียร์บ้านใหญ่ก่อนนะเห็นว่าเขาจะต้องมีการเคลียร์บ้านใหญ่เขาเองเขาบอกเขาคุยได้
ถูกไหม
อืมเขาคุยได้บ้านใหญ่
ถูกไหม
อืม
อืมอืม โอเคพอแล้วมั้ยนะ
พอนะ
ก็มีข่าวลือเยอะเมื่อวานลือทั้งวัน
แล้วสรุปยังไงเนี่ย พี่นายคนถามมาสรุปสุดท้ายมีกล้าทำไม่มีกล้าทำ
สุดท้ายสี่โมงเย็น
<laughs> เออเอานี้สิเออ
สุดท้ายสี่โมงเย็นลือกันเยอะใช่ไหม
ใช่
สุดท้ายสี่โมงเย็นนักข่าว ไปดักคุณอนุทินที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก
โอ้ยได้เจอไปงานไปงานไปงาน
หนีไม่ออก
เออ
ก็คุณอนุทินไปงานโรงเรียนเก่าของตัวเองอัสสัมชัญบางรัก
ค่ะ
นักข่าวรู้ตามไปประกบล้อมหน้าล้อมหลังเอาไม้จ่อปากเลย
ใช่
ตกลง
มีกล้าทำไหมเอาง่าย
ตกลงแต่กล้าทำจริงหรือไม่
ๆเออไปฟังคำตอบเองจากปากคุณอนุทินแล้วกันนะไม่ต้องฟังจากปากคนอื่นเชิญค่ะ
อ่ะไปฟังอ่ะไปฟัง
มีการจับลูกประมงชาวไทยด้วย
ไปคุยอย่างเป็นทางการ จริงไหมครับ
ตอนนี้เราก็รอ ผลการเลือกตั้งก่อนนะครับ
คือที่บอกว่าเตะกล้าธรรมออกอันนี้ไม่เป็นความจริงใช่ไหมครับ
ไม่จริงครับไม่จริง
นายก เห็นว่าคุณไผ่บอกว่าจะคุยกับกล้าธรรม
โอเคขอบพระคุณท่านขอบคุณท่านครับขอบคุณครับครับ โอเค เชิญเชิญ
อะไรอ่ะ
โอเค
รายละเอียดอยู่ในนี้ครับ
โอ้เหรอ ขอบคุณมาก โอเค
มันมีรายละเอียดอยู่
ท่านนายกคะเห็นบอกว่าจะคุยกับท่านธรรมนัสพรุ่งนี้หรือเปล่าคะ
โอเคขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับครับครับสวัสดีครับปิดเลย
แต่ว่าไม่ได้คุยกับ
รถออกนะครับระวัง ระวัง ล้อเหยียบนะครับ
ตกลงจะคุยกับกล้าธรรมไหมไม่ตอบละ
คืออย่างนี้นักข่าว นักข่าวยิงตรงๆมีข่าวว่าจะเตะกล้าธรรมออกจริงไหม คำตอบก็คือไม่จริง
ไม่จริง
บางครั้งนะ ในทางการเมืองนะ อะไรจริงอะไรไม่จริงเส้นแบ่งเนี่ย มันฉิดฉิวเส้นแบ่งเนี่ยมันบางบาง มันแบ่งกันตรงไหนบางครั้งยังไม่รู้เลย
ไม่รู้
จะแบ่งกันอย่างไรก็ยังไม่รู้เลยใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงขาวกับดำ
คนคนตอบบางทียังงงกับการแบ่งยังแบ่งไม่ถูกเหมือนกันไม่ต้องถามคนฟัง <laughs> เขายังงงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครงงนะ
เจ้าตัวอาจจะงงเองด้วยก็ได้ <laughs> อืมอาจจะงงเองก็ได้ <laughs> เส้นบางๆ
พญามังกรอย่างอนุทินงงเองเหรอครับ
อืมแกล้งงงไงอ่า อืม
อ่ะโอเค ไม่ต้องถามหมาแก่ตกลงได้ร่วมหรือไม่ได้ร่วม
แล้ววันนี้ไปประชุมครม.เขาจะเจอกันไหม
ไม่เจอเพราะวันนี้อยู่ๆคุณอนุทินก็เทคิวประชุมครม.
มอบหมายท่านโสพลสารัมรองนายก
ไป
ทำหน้าที่ประธาน
เป็นประธานการประชุมครม.แทน
แล้วก็หมายตอนบ่ายด้วยก็ให้ท่านโสพลท่านนายตกลงท่านนายกวันนี้ไปไหน
ไปเช็คหมายทำเนียบปรากฏว่าไม่ได้ขึ้นหมายงานของนายกเลยนะ
เออหรือวันนี้ชิวอีกคนจีนเขาถือไม่ทำงานกันไง
ผมไม่เชื่อ
<laughs> อุตส่าห์หาเรื่องมาโยงนะ
ผมไม่เชื่อ
อ่าหรือมีภารกิจสำคัญส่วนตัว อืม
ไปซุ่มแถวแถวภูแมนดีกว่าไหม
เออ
ไปซุ่มแถว
ช่วงนี้ไม่ต้องไปไหนนะตราบใดเขายังไม่เจอกันสองพรรคนี้นะไปดักแถวแถวภูแมน
ดักดักไว้ก่อนนะเผื่อเผื่อเผื่อ
เออ
เผื่อเผื่อ คือ เอาหรือไม่เอาผมไม่กล้าฟันธงผมไม่กล้าตอบแต่ผมดูอาการของพรรคกล้าธรรม
อืม
เกิดอาการยวบยาบยวบยาบ
ใช่ใจร้อนแบบร้อนรุ่มแล้วอะแต่ดูเหมือนใจเย็น
เกิดอาการยวบยาบยวบยาบ ภาษากายนะ ของกล้าธรรมเมื่อวานมันออกชัดกลัวชักกลัว
ตกขบวน
ชักกลัว ชักกลัวในทางการเมืองโดยเฉพาะการเมืองสไตล์บ้านใหญ่
ค่ะ
ถ้าคุณไม่ได้อยู่กับอำนาจรัฐถ้าคุณถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้าน
โอ้ยเหนื่อย
ลางมรณะเลยนะ
เหนื่อยใช่ลางมรณะเลยบอกได้เลยคำเดียว
อ่ะพอละจบ